เสียงเคาะจากโลงเก่า ที่วัดเก่ากลางทุ่งนา ศาลาเก็บศพหลังนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าไป หลังพระอาทิตย์ตก แต่คืนนั้นกลุ่มวัยรุ่นกลับหัวเราะ และแอบเข้าไป ในความมืดอับชื้น มีเพียงโลงผุๆเรียงรายอยู่รอบตัว แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะดังขึ้น จากโลงใบหนึ่ง ตึก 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 พวกเขาคิดว่าเพื่อนแกล้ง แต่เสียงกลับดังแรงขึ้น และมีเสียงเล็บ ขูดไม้ตามมา หนึ่งในกลุ่มเดินไปเปิดฝาโลง ข้างในว่างเปล่า ทันใดนั้น เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากโลงทุกใบ รอบตัวพวกเขา ฝาโลงเริ่มสั่น เงาดำเลื้อยคลานออกมา วัยรุ่นกรีดร้อง วิ่งหนีออกไป รุ่งเช้า มีเพียงรองเท้าคู่หนึ่ง วางอยู่หน้าโลงที่ผุ เจ้าของไม่มีใครเจออีกเลย